คุณเมธารัตน์วงปานนักพัฒนาการอำเภอสรรพยาครับ คุณอินสวลีนพยา
นอนเลยนะคะในวันนั้นนะคะทางสภาวัฒนธรรมนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านแม่ประวง
อาหารคาวก่อนนะฮะ อาหารคาวเราจะเริ่มไปที่อาหารคาว
เป็นงานที่ทางการท่องเที่ยวและทางวัฒนธรรมรับผิดชอบแต่เขา เดี๋ยวดูผ้าฮะดูผ้าของแต่ละอำเภอนะครับก็
เฉลยค่ะเพื่อให้เข้ากับการใส่ได้ดี
ฝากท่านผู้ว่าฝากมาเหมือนกันว่า
ตามมาด้วยอำเภอสรรพยาค่ะอาจารย์นะคะกับชุด งามวิจิตรบาติกสรรพยาใส่ทุกวันสวยทุกวันค่ะ
ครับประเภทผ้าเป็นผ้าบาติกจากไหมซาตินนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผู้แสดงแบบประกอบด้วยคุณดิศรีนศรีสดใส นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และคุณธิตินนท์ ปัฏฐาสิกานนท์นะครับพนักงานเทศบาลตำบลเจ้าพระยาครับ
ใช่ค่ะออกแบบโดยคุณวีรยุทธ์สนศิรินักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการและห้องเสื้อสิริพรค่ะตัดเย็บโดยคุณนิติพรเกิดศิลป์ค่ะผ้าบาติกนี้นะคะเป็นลายหนุมานเอกลักษณ์ประจำอำเภอสรรพยานะคะที่สะท้อนเรื่องราวของรามเกียรติ์นะคะผสมผสานกับ ลายผ้าพระราชทานลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
ครับแล้วก็ออกแบบเป็นชุดที่ใส่แล้วดูทะมัดทะแมง
ใช่แล้วค่ะต้องเรียกได้ว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น
นะครับ ได้เลย